สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตร 2 ตัวรูด ในงวดประจำวันที่ 1 มกราคม 2567 นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟังก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม สำหรับแนวทางวันที่ 1 นะครับผม แอดมินก็จะให้เด่นอยู่ที่ 1 กับ 2 ชอบก็ค่อยตามนะครับผม แนวทางมีเข้ามีหลุด เมื่อวานแอดมินให้อยู่ที่ 4 นะครับผม 4 กับ 1 สำหรับ 1 ไม่มานะครับผม มาเฉพาะ 49 สายวิ่งสายรูด 1 จะมี 1 2 1 4 1 5 1 7 และก็ 18 2 มี 2 3 นะครับผม 2 4 2 5 2 7 แล้วก็ 28 นะครับผม สำหรับสายเบิ้ลนะครับผมมี 1 1 2 2 4 4 5 5 และก็ 8 8 3 ตัวมี 6 1 2 นะครับผม 3 1 4 6 2 4 แล้วก็ 0 2 8 FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกด love กดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดีนะครับผม เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับปีใหม่นี้นะครับผมขอให้ FC มีเงินไหลกองนะครับผมทองไหลมานะครับผมเฮงๆปังๆนะครับผม สวัสดีครับ